เอาละครับก็ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Sid Meier's Civilization five Brave New World นะ กับ อเมริกาแคมเปญมาเล่นกันต่อเลยครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับ อัปเดต อัปเดต ไป ก็ลืมอีกแล้วว่า part ที่แล้วทำอะไรนะทั้งๆที่มันก็แค่วันเดียวเอง นี่อะไรเนี่ย Korean Production ให้กับ Not Have Opera House ไม่เอา เอา ซู เรือรถแน่นอน เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะ ผมสร้าง Wonder ได้แล้วนี่ ไอเวอร์ Get Musician ฟรีครับสร้างบอทเลย Artist Guild นิวยอร์ก สร้างเรือดำน้ำดีกว่าฮะ <laughs> เปรี้ยวไปเยอะ อันนี้เอาเป็น อาร์เซนอลนะ เพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้กับ unit ที่เป็นพวก military เวลามันเกิดมานะ อ่านี้ด้วย next turn ไป ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที อ่า นี่เสร็จแล้ว กลับเมือง อ่า next turn ไป Korean Missionary นอนไป ข้ามน้ำมานี่นะฮะ คือมัน อืม บาบาเลียนทิ้งซะเลย อะไรอะ Draw map with outline มีเรือไหม ไม่มีเรือเลยฮะ มีแต่ barbarian เต็มเลย แบบมืดฮะ วันนี้แล้วกัน Settler Settler ไม่ใช่ Sizzler ทำถนนไง Factory ได้ Production เมืองนี้มี Production สี่สิบ Food สิบเก้าเองอะ ทำ Food ดีกว่า อันนี้ก็ได้ ไปเน้นอะไรอ่ะเนี่ย Default Focus ปล่อยมันตามปกติ ถึง สิบเอ็ดโมง สิบสามแล้วกันอ่ะ นานหน่อยนานหน่อยครับเนี่ย มันเดินหนีแล้วฮะ โดนเราไล่ รีเสิร์ชทั้งนั้นเลยตอนนี้ สวัสดีครับ ไมอามี่ ไมอามี่มี trade ไหม พาสเทลเต็มแล้วเหรอ Police Station Request อีกเจ็ดอันนะฮะ บวกสิบสอง Tourist เอา hotel อะ เดินมานี่เลย ส่วน iron มาเนี่ยผมว่าพวกสูตรไอ้พวกนี้มันจะหนีลงน้ำละ เตรียมเลย รอเล่นมาเดี๋ยว ก็ตั้งเมืองตรง ตรงนี้ฮะ Next turn เนี่ย worker เราอยู่ในนั้นนะ worker เรา barbarian มันเอา worker เราไป พวก barbarian อะไร City State นะ ตา barbarian ละโอ้ จะสู้เหรอ ไม่กลัวอยู่แล้ว อืออืออือยิงทิ้งอ่ะ เดินไล่ครับ เดินไล่ เดินไล่ครับ นี่ครับ มาตรงนี้ ทำตึ้ม submarine ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร submarine ได้แล้วฮะ เรียบร้อย เอ้ย Police Station ครับ Attacking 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 อื้อหือโคตรโหด ต้องบอกพี่เกาหลีด้วยว่า หยุดเซนไอ้นั่นมาใกล้ๆเรา เอ่อ อะไรนะ
안녕하시오. 계속해 보시오.
อืม Unit Need Order โอ้ยโอ้ยหลัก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 อะไรเนี่ย ทำวัว อืม submarine ผม จะเจอบาบาเรียนอะไรแถวนี้ Next turn ครับ ได้ไหม ตึ๊บ Unit Need Order อ่ะ Next turn เรียบร้อย
Det er en fin aftale. Selv en simpel tigger være enig.
เจ็ด per turn เยี่ยม ตั้งใจมาอย่างนี้สิครับ เราถึงจะทำธุรกิจร่วมกันได้ เฮ้ย มันยิงว่ะ อือหือ เจ็บ เปี้ยง เปี้ยง ยึด อืม ขึ้นข้างบนนี่กัน โอ้ยล่ะ โอ้ย ตีไม่ได้ เพราะเพื่อนเรา production ให้กับแอตแลนตา อืม ดูดิ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอ่อ เวิร์กช็อปแล้วกัน สิบสาม turn นะ อันนี้อะไรเนี่ย Police Station เออผมอยากสร้างตรงนี้มากกว่า มันเป็น เป็นอ่าว ดูดีนะ เป็นอ่าว ตรงนี้เดี๋ยว ตายแล้ว Seattle Settle อะไรเนี่ย ง่ายๆก่อนเลยเอา Lighthouse สิบสอง turn อ่า worker มานี่เลย
En fin aftale. Det er en simpel sikker den dag igen.
ใช่ถ้านายให้เจ็ดเราขอแปด แปด จะ เจ็ดก็ได้วะ
Nej.
อืม Merchant King
אנוק חשב דיבר וידעתי,
ได้
טיסופה לטה.
เลต้า Great Person Boy มานี่ครับ ล็อกเกอร์ ทหารจัดการ อืออุ้ยทหารล้มไปหนึ่ง เจ็บครับ เจ็บ อะไรอะ คาราวาน ไปที่ City State ใกล้มือใกล้ตีนครับ ตรงนี้ ออกแหลก เป็น อันนี้เอาไปกันเมืองเนี่ยครับ มานี่เลยแล้วกัน มาไกลเลยฮะ Production อื้อหือ วิ่งกันให้พลาน Echo นะครับ ตรงนี้กลับมานี่แหละ มาคุ้มกันชายฝั่งนะเป็นเรือดำน้ำคุ้มกันชายฝั่ง อ่า เสร็จแล้วใช่ไหม มานี่เลย แล้วขึ้นไปกวาดล้าง ชิคาโก สตาร์เบอร์ไม่ได้ เวิร์กช็อปครับแปด turn อ่ะ ไป Stock Exchange เอาไป Military Police อืม
동지여, 우리는 상의해야 할 것이 많고 서로에게 얻을 수 있는 것이 많소.
<laughs> เอา เอาน้ำตาลไปแทน โอ้ เราจะเข้ายุคทองอยู่แล้วครับ ตอนนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า อือหือ เนี่ยผมจะให้เขามาที่นี่ ป้องกันบนบกแล้วก็ชายฝั่งด้วย Police Station สิบ turn ครับ ที่นี่ก็ด้วยขาดอีกเท่าไหร่เจ็ดนะ ทีนี้ขอเป็น settler ฮะ ใช่ไหม เพราะว่าเอาไปหมดแล้ว ใช่ Next turn เมื่อที่โซมีไวน์ด้วย อ่า ทำสวนซิตรัสดีกว่า Next turn
동지여, 우리 는 상의해야 할 것이 많고
Spicy ได้อยากได้ก็เอาไปเลยพี่ ผมได้ตังค์อะโอ้ research เราจะได้แล้ว สิงคโปร์ Search for Science เย่
The introduction of so powerful an engine as steam to a carriage on wheels
Railroad ครับ
great change in the
ได้ทางรถไฟ ทำ เหมือง Settler อีกคนหนึ่ง เราจะมาท้ายเกาะ น่าจะเป็นตรงนี้แล้วกัน Production ให้วอชิงตันเป็น เป็น เป็น ไม่ได้เลยฮะ เอาเป็นนี้แล้วกันนะ Machine Gun Anti-Aircraft Landship Destroyer Battleship Carrier เอา พลาสติกไหม หรือ อิเล็กทรอนิก อันนี้จะ Science Recommend Research กับอันนี้ Military เอา Battleship แบบ <laughs> เรือประจันบานนะ ยิงไกลมากบอกเลย ไกลสัก คำหยาบโทษ เอาเดี๋ยวผมจะไม่เปิดให้เขาเข้ากันละ เดี๋ยวให้เขาออกไปกันเดี๋ยวเฮ้ย นี่ไงเรือดำน้ำ เรือดำน้ำผมมาโดนยิงตรงนี้ได้ไหมอืม บึ้มไปดีฮะสวัสดี โห บาบาเรียนเข้ามาในดินแดนเกาหลีด้วยฮะ โซ บวกสาม gold บวกสอง culture บวกหนึ่ง happiness from every castle อืม จัด World Fair เดี๋ยวที่บอสตันนะฮะ ตึ๊ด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  เอ้า alert ไว้ฮะตรงนี้ ทหารเราจะขึ้นบกแล้ว เราจะได้มันแล้วทีนี้เราจะไล่ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ กลัวได้ข่าวว่าตรงนี้อะไร ไม่นะกำลังติดลมเลยฮะ อ่าลูกธนูเจ้ายิงอะไรข้าไม่เป็นไร ออกมาเดี๋ยวครับ เพราะผมเป็นเรือดำน้ำ เสร็จแล้วก็มาทำหิน ทำแล้ว แล้วให้เรือดำน้ำทำอะไรครับ ยิงพาเวเทียของบาบาเรียนเดี๋ยว นิวยอร์ก ทำ hotel ป่ะ ไมอามี่ police station โอเค ฟรีเวทอะ ไม่นะ มันใกล้แล้ว ใกล้ถึงเวลาที่จะต้องไปนะฮะ โอ้ไม่ จัดการเลย อือ ปึ๊บปึ๊บเข้ายึดครับผมเดี๋ยว โอเค วิ่งลงมาทางแมกกะดีกว่าครับ เรียบชายฝั่งน่านน้ำเกาหลี ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ All clear Next turn โอเคในที่สุดเวลามันก็มาถึง อืม แย่จัง เดี๋ยวขอยิงเรือ
אני חשבתי ברו היה.
ได้ เออ เพราะตรงนี้ไม่ค่อยมีเขี้ยวเล็บเลยฮะ เจ้าคนนี้ อืม มาให้ยิงใกล้ๆ หันไปตอร์ปิโด อืม no นี่มันของบาบาเรียนเนี่ย น่าจะพังแล้วล่ะ เกาหลีมีอู่ วิ่งมานี่แหละฮะมาดักทางเท่านั้น ส่วนทหาร มานี่ มาเด้ โอเคฮะสำหรับ Sid Meier's Civilization อ่า part นี้ก็ขอ พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยครับ มีอะไรคอมเมนต์ไว้เลย อยากอ่าน อยากอ่าน อ่า เจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย <laughs>